พากันม่วนแท้วะ <laughs> ม่วนแท้วะ
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆที่ติดตามช่อง น้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วนครับวันนี้คุณพ่ออ้วน พามาดูไม้ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่วัดถ้ำ ศรีทน อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็พาท่านมาดูนะครับเป็นที่น่าสนใจนะก็มีร่องรอยชาวบ้าน พวงมาลัยมากราบไหว้มาผูกผ้าสีนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้ตนเองแล้วก็ มา ท่องคาถาบูชา แม่ นางตะเคียน มหาลาภนะครับ นะ จะเป็นยังไงมาดูกันครับ นี่คือคาถาบูชาแม่ตะเคียนมหาลาภ นะครับเป็นตะเคียนคู่นะครับน่าจะเป็นแม่กับลูกนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้สอบถามชาวบ้านนะครับ นะ ก็ใครสนใจก็ แวะๆมาเที่ยวชมได้ครับถ้ามาเส้นทางนี้ นะครับก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับไม่ให้ดูเยอะแยะแต่นี่ผม ผมถ่าย แม่ตะเคียนนะครับ แม่แม่ตะเคียน ดูสิครับว่า จะมีตัวเลขปรากฏขึ้นไหม <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับ ก็มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วแม่ตะเคียนไม้ตะเคียนที่ทางวัดเอาขึ้นมา ไว้ให้ชาวบ้านมา หรือ นักเสี่ยงโชคมาดูกัน นะครับอันนี้เนี่ยอีก เป็นไม้น่าจะเป็นแม่ลูกกันนะครับครับก็ ยังไงก็ ฝากติดตามช่องน้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วนนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ